มันคืออหยังล่ะพี่น้องมันคือบินไปสั่น ไปพุ่นแล้ว สวัสดีครับวันนี้ เราพาเพื่อนๆมาดู ธรรมชาตินะครับมาดูทุ่งนาตรงนี้ ที่เดิมของเราวันนี้ขึ้นสีเขียวแล้วนะครับ แล้วก็มีฝูงนกด้วยวันนี้ฝูงนกเยอะนะครับนี่ครับ จุดดำๆคือฝูงนกนะครับ ซูมสูงสุดได้เท่านี้นะครับ ฝูงนกลงมาหากินพวก สัตว์เล็กนะครับ ตั๊กแตนบ้างพวกหนอนพวกอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ เสียงลมนะครับเย็นสบายนะครับตรงนี้ ทุ่งนาตัวนี้ห้าสิบกว่าไร่นะครับ ต้นมะพร้าวนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้นะครับ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่กำลังสร้างรายได้ ใน YouTube และ เพจ Facebook ด้วยนะครับ วันนี้เราก็ ขี่รถผ่านมานำคลิปดีๆนะครับ คลิปที่ว่าดูแล้วสบายใจนะครับทุ่งทุ่งนานะครับ เพราะว่าเราอยู่ในเมืองหลวงนี่มันเห็นแต่รถลานะครับ นานๆจะเห็นธรรมชาติดังนั้นเราก็ แวะนะครับตรงไหนที่มันสวยงามนี่มันมีอะไรมาบินอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขาเรียกอะไรนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นใน อะไรนะที่ ที่เขาไอ้หว่านปุ๋ยหรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ น่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ ทุกวันนี้สุดยอดเลยนะครับ เทคโนโลยีทุกวันนี้สุดยอดมากนะครับ ทุกวันนี้ไม่ใช้คนเลยนะครับใช้เทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับนี่ โน่นไปจอดแล้วนะครับจอดทางโน้นเลยนะครับ สุดยอดมากการทำนาทุกวันนี้ไม่ไม่ค่อยเหนื่อยเหมือนแต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนนี่เหนื่อยนะครับ ทุกวันนี้เขามีพวกเครื่องจักรนะครับ ขอให้มีประสบการณ์นะครับในการทำนะครับ รู้ว่าต้องทำอย่างไรนะครับมันจะไม่เหนื่อยนะครับที่นี่ จอดแล้วนะครับเมื่อกี้น่าจะเอาไปใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยน่าจะหมดแล้ว ทางนู้นเพิ่งหว่านนะครับยังเป็นน้ำอยู่เลยนะครับ อ่ะลากันไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ